โยโยโย โยโยโยบ่าย 3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับช่องคลึงลูกหนังทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นี่กำลังจะแตะ 50,000 sub แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง TikTok นะครับ Soccer KLN ครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทุกช่องทางไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตี 3ตรงครับลาลิก้าสเปนเกม Friday Night นะครับแอตเลติกบิลเบาอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับกรานาดาอันดับ 17 บิลเบามีอยู่ 19 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ไป 2 นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอเลบันเต้ 0-0 ครับจริงๆตัวหลักอยู่ครบนะครับดานี่กาเซียราอูกาเซีย อินเดียอีเกมูเนอินนะครับข้างหน้าอินยากิวิลเลียมส์เป็นกลุ่มนักเตะที่เล่นด้วยกันมานานนะครับฝั่งของกรานาดา 11 แต้มครับชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไป 6 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเรอัลมาดริดไป 1-4 นะครับแถมกองกลางอย่างบอลชูติดโทษแบนในคืนนี้ด้วยครับตัวหลักมีมักซิมโกนาลองคุมตรงกลางข้างหน้าเป็นรูเบนโรชิน่าเล่นกับหลุยส์ซัวเรสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับแอตมาดริดเปิดแอตบิลเบาเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับกรานาดาก็เปิดบ้านชนะ 2-0 คือก่อนเกมเขายกให้แอตบิลเบาเหนือกว่าคือกรานาดาเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มหล่นหวบไปจากฤดูกาลที่แล้วคนละเรื่องเลยนะครับเอาง่ายๆว่าเกมรับมีปัญหามากครับนี่2นัดหลังสุดแพ้รวดโดนไป 6 ลูกในขณะที่บิลเบาเนี่ยจริงๆทรงเกมยังดีเป็นทีมที่แพ้ยากเหนียวแน่นแต่ว่าหนักไปทางเสมอนะครับมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์เหมือนกันแต่ว่าเกมนี้มาเจอกับกรานาดาที่กองหลังกำลังยุ่ยครับผมมองว่าเล่นในบ้านด้วยครับบิลเบาทำได้ครับให้เชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบานะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูให้เชียร์แอตเลติกบิลเบาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย